กูไม่ตี
นะ อย่าหาว่าผมมาบิ้วนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยนะ วันนี้ที่ผมเจอนะเหมือนผมได้เจอเม็ดอะไรใสๆเม็ดหนึ่ง เปล่งประกายเงาวับจับแสงไฟรอวันที่จะบีบให้แตกลามไปสู่เม็ดอื่นขึ้นเป็นผื่นอีกต่อๆไป
ไอ้สัตว์นั่นมันสิวแล้ว
จะเปรียบน้ำเหมือนเพชรในตม
กูคือเพชร
น้าคือตม
พูดทำไมเนี่ย
แต่ผมจะกลั่นตมให้เป็นน้ำมันดิบและสกัดให้เป็นน้ำมันหอมอยู่ในร้านสปา
คำพูดคำจาเองเนี่ยมันสุดยอดจริง
ผมรู้ว่าน้าอาจจะล้าในการตีกลองมาแล้ว น้าลองตีให้ผมดูสิ พอ คุณพระช่วย ผมเห็นน้าตีกล่องแล้ว ผมไม่รู้ว่าชัดบอดี้สแลมดังได้ยังไง
นั่นน่ะสิมันดังได้ยังไงวะ
ขอโทษทีถ้าน้าเป็นถุงยางอนามัยนะชัดไม่ได้เกิด
ไอ้เหี้ยเอากูไปเสียบเป็นหำอีก
นะ เราสองคน จะไปทำอัลบั้มด้วยกันเราจะเอาการละเล่นเด็กไทยโบราณที่เป็นเพลงมาผสมกับดนตรีร็อกอัลบั้มของเราจะมีชื่อว่าร็อกดุกดู